เทียบคำพูดกวาง ABNormal น้ำหวานซาซาปัญหาที่ต้องปิดฉากรัก หลายคนคงยังพูดถึงการเลิกราของกวาง ABNormal และน้ำหวานซาซาที่จู่ๆประกาศปิดฉากรักพร้อมประกาศขายเรือนหอราคา สิบหก ล้านบาท โดยหนุ่มกวางได้เปิดใจครั้งแรกสรุปสาเหตุที่เลิกกันบอกว่าถ้าสรุปสาเหตุเลย คือเข้ากับทางครอบครัวไม่ได้ แต่กวางต้องอธิบายก่อน วันนี้ไม่ได้จะมาต่อว่าใคร ไม่ได้จะบอกว่าตัวเองถูกฝั่งนู้นผิด ความคิดทางโน้นไม่ใช่ความคิดที่ผิด เพียงแต่เป็นความคิดที่ฝั่งกวางไม่เห็นด้วย ไม่เข้าใจไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ เหมือนหุ้นส่วนบริษัทที่คุยกันแล้วไม่ลงตัวก็แยกกันล่าสุดน้ำหวานได้เปิดใจอีกครั้งบอกว่าถามว่าย้อนกลับไปเกิดอะไรขึ้น ขอไม่ลงไปในประเด็นเหตุการณ์วันนั้นที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าเกิดจากเราสองคนตัดสินใจร่วมกันในปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหามันแก้ร่วมกันไม่ได้ก็อย่าแก้ ผ่านการพยายามที่สุด ถามว่าหวานสู้ได้อีกไหม หวานสู้ได้ไปต่อได้ แต่ว่าต้องดูเพื่อนร่วมทางของเราด้วยว่าเขาหมดแรงถ้าปัญหาของสองคนตนและกวางเคลียร์กันทุกครั้ง แต่ปัญหาอื่นๆบางทีตนก็เป็นคนกลางแก้ไม่ได้ทุกอย่าง ต้องอาศัยความร่วมมือในการแก้ เรื่องของครอบครัวปัญหาส่วนตัวใจหวานไม่ได้อยากให้ใครรู้ ตนตั้งใจบอกแค่ว่าเรามีปัญหาที่เราแก้กันไม่ได้ถามว่าประเด็นไปไหนมาไหนกันสามคน กวางพูดในรายการคุยแซบโชว์ กวางเล่าเป็น guideline หรือตัวอย่างประสบการณ์ให้ฟังกับคนอื่นๆแล้วกัน ไม่ได้มาต่อว่าใคร คือการไปไหนมาไหนด้วยกันสามคนบ่อยๆ คือแม่หวาน หวาน กวาง ซึ่งเยอะครับ ไม่ถึงขนาดทุกมื้อแต่บ่อย จะว่าเขาผิดก็ไม่ได้ผิด แต่เป็นปัญหาตั้งแต่แรกๆ ซึ่งเราทั้งคู่เมเมคไม่ดีเอง ทำให้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว น้ำหวานให้สัมภาษณ์ว่าปกติตนและพี่กวางใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมาก ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของตน พยายามจัดสรรให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้ว เสร็จงานไปหาพี่กวาง บางวันรู้สึกว่าพรุ่งนี้ทำงานอีก เราทิ้งแม่ไว้ข้างหลังแม่ก็จะเหงาไหม พรุ่งนี้พี่กวางเอาไงชวนแม่ไหม พี่กวางบอกว่าก็เอามาสิ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทุกครั้งเขาค่อนข้างเป็นคนออกปากชวนด้วยซ้ำ ถึงไม่มีแม่ก็มีเพื่อเขาที่อยู่บ้านเดียวกับเขา ไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มอยู่แล้ว คุณแม่ก็ไม่ได้อยากมา มีแต่เราสองคนผลัดกันชวนมาทำกับข้าว ประเด็นขายเรือนหอ กวาง ให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซบโชว์ว่า ไม่มีเหตุผลต้องอยู่กับภาระนี้แล้ว ไปสตาร์ทใหม่ดีกว่า ไปทำอย่างอื่นให้สบายใจก่อนดีกว่า เรือนหอซื้อก่อนโควิดจะเข้าน้ำหวานให้สัมภาษณ์ว่า เรือนหอก็บ้านที่เขาอยู่ มีความตั้งใจจะขายมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ก่อนเลิกกัน ที่เขาบอกว่าเป็นภาระ ในส่วนนี้คำตอบของตนตอบได้แค่นี้ ตนทราบเฉยๆ แต่ไม่สามารถพูดเหตุผลต่างๆ ต้องให้เขาตอบเอง ที่เห็นเขาโพสต์ ตนก็ไม่ได้ตกใจ เพราะทราบเรื่องมาระยะใหญ่มากๆแล้ว